กินไปไทยเลยสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับข้อยอีกแล้วเด้อ มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้องมาสู่พี่น้องกินหลายๆคนเนี่ย ขนมจีนเป็นกิโลเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อแซ่บๆนำกัน เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทุกคนสบายดีบ่ สุขภาพเป็นจั่งใด สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ว่าสุขภาพใจย่ำแย่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อ สู้ๆไปกับปัญหาโควิด เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้อง มาแซ่บๆกันเลยครับ นี่ หลายครับ น้ำยากะทิวันนี้ น้ำยาไก่กะทิ แซ่บ แซ่บ น้ำยากะทิบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง มีลูกโดดด้วยนะจ๊ะ ปกติกินแต่น้ำยาป่า นัว โดด เผ็ดดีครับ กระชาย แซ่บนัว น้ำยากะทิมันต้องออกรสหวานหน่อยหนึ่ง หวานมันเค็มนะพี่น้อง มันกะทิ ตะไคร้ กระชาย แซ่บ บอกแล้วกันเลยว่าแซ่บมาก แซ่บเวอร์ กระชายชิ้นสุดท้าย เบิดแล้วพี่น้อง เอาละครับ ก่อนสิไปก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน มีเงินใช้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพกัน แล้วก็สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ มื้อนี้กินไปทานเลย ขอตัวไปแล้วครับ คันมักก็กดไลค์ให้แหน่เด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเด้อ ไปแล้วเด้อ